วันนี้มาเยี่ยมอาที่ลพบุรี ก็ไปผ่าตัดมา ผ่าตัดขา แล้วก็เป็นเบาหวาน แต่ว่ามาตรวจดูแล้วไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่ว่าต้องควบคุมอาหารนะอานะ อาหารที่เรากินได้ อาหารที่เรากินไม่ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้เรื่องโรคเบาหวาน เป็นโรคพฤติกรรมของความกิน ผมแต่ก่อนนี่ผมก็กินทุกอย่าง แต่ตอนนี้ผมเลิกทุกอย่าง
ก็ไม่เอาแล้วบ้าจะไอ้รู้ของหวาน
ดี
เพราะเราก็รู้ตัวเราอยู่
ดีครับ
โรคมันเยอะ
ดีครับ
ก็เนี่ยเนื้อไม่กินมานานแล้วนะ
ดี
บุหรี่ก็หยุดสูบมานาน
ดีครับ ก็ถึงบอกว่า ผักผลไม้ดีมากๆเลย ประเภทข้าว ของหวาน ของมัน ของทอด ของอร่อยให้เลิก ขนมปังให้เลิก
ก็น้องก็ต้มมะละกอมาให้พริกป้าต้อยก็ใส่ขวดมาให้
ดีครับ
ตำเป็นพริกไอ้พริกปลาย่าง
อ่า ใช่ใช่
พริกปลาย่าง
ใช่ แล้วก็กินกับผักต้มผักลวกผักนึ่ง
กินกับผักต้มใช่ใช่ผักต้มอย่างเดียว
แล้วร่างกายเรามันจะดีขึ้นตาม step step แต่ถ้าเรายังไปกินแป้ง ยังไปกินน้ำตาล
ก็ไงพวกเนี้ยผมกินไม่ได้เลยนะเนตตาซอยวิตามินเนี่ยขี้ไม่ออกเลย
ไม่ได้
เออพวกถั่วเหลืองก็กินก็ไม่กินนะผมไม่กิน
เลิกเลย
ก็เนี่ยที่ใครเอามาเยี่ยมนี้เราไม่ว่าเราก็ซื้อมาแล้วก็ให้หลานไป
ใช่ใช่อันนั้นเราปฏิเสธไม่ได้
ให้หลานไป หรือว่าเราไปติดนะก็เนี่ยผมเอาไปแอบไว้นะ
อ่า ครับ
แต่ไม่ได้ออกกลางวันแล้วบ่อยให้มันมามืดๆหน่อย
อ่า
เอาให้หลานไปกินแต่เราไม่กิน
นั่นแหละ
อันนี้เรื่องจริง
ครับ
อันนี้ที่กินนะที่ผมแช่แต่ไม่ว่ากินทุกวันนะอย่างเงี้ยนานๆถ้ากระป๋อง
อ่า แต่กินเราต้องดูฉลากนะอานะว่าน้ำตาลมันเท่าไหร่อันนี้น้ำตาล7 ช้อน ไม่ได้ เลิกเนี่ยน้ำตาล7 กรัม มันเป็นนมจืดจริงแต่มันมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ข้างใน น้ำตาลมันมาจากนมวัว เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถามว่าดีไหมไม่ดี แต่นานๆกินทีก็ยัง พอไหวแต่ไม่ใช่กินทุกวัน
ไม่
เพราะฉะนั้นเบาหวานนี่เกิดจากพฤติกรรมการกินเพราะฉะนั้นเรารู้เสร็จเนี่ย
ใช่จริง
เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เรามีเครื่องตรวจแล้วเรามีอย่างอื่นแล้ว วันนี้ก็ซื้อไก่ย่างมากินได้ข้าวเหนียวสองห่อแต่ กินสักเดือนหนึ่งนะข้าวเหนียวสองห่อค่อยๆกินกินทีละคำสองคำไม่ต้องกินเยอะ นั่นแหละมันร่างกายเราก็จะดีขึ้นตามลำดับ ถึงบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันเป็นโรคต้องดูแลตัวเอง
ก็ มันเราต้องคุมตัวเราก็หมอเขาก็บอกอยู่
ตัวเราเองใช่ครับ
ก็นี่เรื่องจริงเขาก็บอกลุงมันอยู่ที่ตัวลุงนะ
ใช่
ก็ที่ว่าเขาบอกให้ฉีดแต่พอขึ้น200ฝ่าเนี่ยเขาเอายามาฉีดเลยครับ
อืม อ่า
ที่โรงพยาบาลนะ
อยู่โรงพยาบาล200กว่า
อ่า
ตอนนี้เหลือ120กว่า
อ่า
ถือว่าดีมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ดีจากหมอนะดีจากใคร
ก็ดีจากเราก็เนี่ยที่ว่าไปอยู่ซอย7อ่ะก็ต้มมันก็ต้มก็เนี่ยผักมาลุมมั่งนะ
ดีจากตัวเรา ใช่มะรุมนะดีมากเลยมะรุมนะ
ต่ออะไร เนี่ย แล้วข้าวน้อย
ใช่ใบมะรุมยอดมะรุมเอามากินน่ะแก้แล้วก็มะระขี้นก
ใบมะรุม ดอกเดิม อ่า
ต้มกินนะครับ
อัน
แล้วก็ พอมันดีขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่ไปนึกถึงขนมปังนะไม่ได้เลยนะ
ไม่
นึกถึงข้าวไม่ได้ คือ
ข้าวก็ได้ถุงเดียวถุงนึงก็เนี่ย
ยิกเล็ก
นั่นแหละ
ดีที่สุดคือเราทำกินเอง
แล้วก็ปลาเค็มที่แช่เนี่ย
อ่า
อาลีเขามียอยกไปปลาตัวน้อยๆก็ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ผมไปไหนมาไหนผมห่อข้าวกินนะ ผมมีไข่ต้มผมมีไก่ย่าง ผมมีมันผมมี ถั่วต้มผมกินอย่างนี้ เพราะนั้น
อันนี้เขาต้องบอกนะคุณตรงก๋วยเตี๋ยวไม่มี
ไม่เอา
ไม่
เลิกคือก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือข้าว ชัดๆก๋วยเตี๋ยว ของทอดนะเอาหมอนะของทอดทุกชนิดเลยนะไก่ทอดปลาทอดไส้กรอกทอดต้องเลิกนะ ของหวานทุกชนิดไม่ต้องพูดถึงมันขนมปังทุกชนิดไม่ต้องพูดถึงมัน กินได้ผลไม้หวานก็กินไม่ได้นะกล้วย
กล้วยไม่ได้กินอ่ะ
กินได้ ลูกเดียว
ก็มีละมะกอแต่
มะละกอกินได้
คือว่าเวลาเราท้องผูก
อ่า
ก็ถึงกินแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแล้วเนี่ยยาตัวเนี้ยเวลากินก็อึกเดียวนะ
นั่นแหละ อะไร
ไม่แข็งแล้วเนี่ยยากดนี่เนี่ย
อ๋อ โอเค
เนี่ย
นั่นแหละ
กินไปอึกเดียวแล้วก็กินน้ำเปล่าเลย
อ่าใช่ใช่
มันจะถ่าย
น้ำเปล่าดีที่สุด
ครับน้ำเปล่าก็เนี่ยที่เอาไว้เนี่ย
และ ทีนี้ตอนเช้าเช้าก็ต้องอย่างนี้บ้างนะเอาหมอนะอย่างนี้นะ
ครับ ใช่แล้วนอนหงายก็เนี่ยเอาคุก
เออ ใช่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 คือ
นอนหงาย ครับนอนหงาย
พยายามออกกำลังกายตัวเอง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝึกเดิน
ใช่
ฝึกเดินนะอย่าไปอยู่อันแหละเดินตามนั้น
แล้วเนี่ยเดินเนี่ยบางทีก็เนี่ย รอบบ้านเดิน
เดินไปเดินมาเนี่ยแหละเราจัดโต๊ะใหม่ก็ได้ เข้าห้องน้ำคือฝึกเดิน เพราะว่า
ก็เนี่ยก็เดินไปอาบน้ำอาบอะไรก็จะเดินเนี่ยรอบ
อ่า
ก็จะเดินให้อาหารปลา
อ่าดี
เช้าน่ะแล้วก็ที่บอกให้ซื้อสายยางคือว่าเราหิ้วไม่ได้สายยางนี้มันไม่ถึงอ่ะมันรั่วอันนี้เราเดินได้เดินใส่ตามอ่าง
ดี อ่าอ่า ไม่ต้องไปทำ อ่า คือเป็นการฝึกกายภาพไปในตัว
ก็ครับ ใช่ใช่ใช่
เอาพูดอีกทีซิว่าโรคเบาหวานมันหายจากตัวเราหรือหายจากหมอ
มันก็หายจากตัวเรานะไม่ใช่หายจากถ้าเราควบคุมให้ดี
เออ อ่าควบคุมการกิน
เข้าใจ การกินถ้าเราไม่ควบคุมอ่ะ
มันก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์อ่ะ
แล้วต่อไปนะ ถ้าไม่ควบคุมนะถ้าน้ำตาลมากกว่า125 26ถึง200นะ แต่ถ้าเป็นแผลที่ขาทำยังไง
มัน
ตัด
ตัด
เป็นแผลที่มือตัด แล้วเวลาไปผ่าตัดนี่เขาไม่ทำให้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเดินเบาหวานเนี่ย ต้องควบคุมตัวเอง
ใช่ ใช่
นี่แหละถือว่าสุดยอดแล้ว
ก็เนี่ยเหมือนเนี่ยกระดูกเนี่ยถ้าเราจะไปรักษาว่าหมอกระดูกดีเขาบอกไป แต่ถ้าจะกลับมาหาอีก จะเป็นทุพพลภูมิภาพเขาไม่ออกให้นะโรงพยาบาล
ไม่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 
เขาไม่ออกให้ เพราะอยากไปรักษาหมอน้ำมัน
ใช่ใช่
อันนี้เขาหมอกระดูกเขาบอกเนี่ยเหล็กดีก็อย่างคนแก่มันมีจะไปรักษาหมอน้ำมันเอาลุงไปไปได้แต่จะมาขอใบทุพพลภาพโรงพยาบาลไม่ออกให้นะ
เออ เออ ไม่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 
ครับใช่เขาพูดเลย
ใช่
อันนี้เรื่องจริงเขาบอกเหล็กรู้ไหมเนี่ยเอาใส่ให้เนี่ยอย่างลุงเนี่ยอย่างมากก็4-5
ใช่
หมื่น
อืมแน่นอน
เขาบอก ใช่
สมัยผมยัง70,000
ใช่
เออเพราะฉะนั้น
เหล็กแพงที่สุด
ใช่มันเหล็กดีไม่ไม่ใช่เหล็กเป็นสนิมพูดง่ายๆมันอยู่ในเนื้ออยู่ในร่างกายเราได้
เหล็กดี ใช่ไม่เป็นสนิมอยู่ในเนื้อเราได้ เราได้ก็เนี่ยก็เนี่ย
เอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้แต่ผมแนะนำไม่ต้องเอาออก
ไม่เอาออก
พอไปอีกทีเจ็บอีกทีหนึ่ง
อายุมากแล้วเขาไม่เอาออกแล้ว
อายุมาก เออผมเนี่ยผมก็ยังมีเหล็กอยู่ ผมยังเท่าไหร่38 ปีแล้ว
ไม่เป็นไรเหล็กเนี่ยแพงมาก
นั่นแหละ อ่า
ก็เนี่ยไม่ต้องเสียตังค์
ครับ
ครับเอาบอก
ก็ขอให้เอาหมอหายเร็วๆนะครับหายเร็วๆหายจาก
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บอยู่กับลูกกับหลานไปอีกนาน ที่สำคัญคือดูแลตัวเองสุขภาพของตัวเอง
ใช่ใช่
ไม่มีใครมาบอกเราได้บังคับเราได้ตัวเราเท่านั้นแหละ
ทีนี้ มันตัวเราเอง
เออคนอื่นมีแต่มาเยี่ยมก็ไป
ตัวเราก็ต้องเตือนตัวเราเอง เราเตือนตัวไม่ใช่ใครจะเตือนอย่าโทษใครโทษตัวเราเอง
อ่า ก็โทษตัวเราเองผมทุกวันนี้ผมก็
ต้องโทษตัวเรา ใช่
ถึงบอกว่ามันผ่านมาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้โทษใคร
ก็อย่างที่เป็น หักเถิกก็เป็นเพราะตัวเราเองอะ
ใช่ใช่
เรามานั่นเราทำตัวเราเองอะ
นั่นแหละ ครับ
อย่าไปโทษใคร
อ่ะ ก็ขอให้เอาหมอหายเร็วๆเยี่ยมแล้ว
ครับ โอเค
สุดยอด